พลประจำเรือ ฮเบตเชือกเพียงลำพัง ย้อนกลับไปเมื่อครั้งการป้องกันประเทศทางทะเลของไทยเป็นแค่ตั้งรับ ไม่เพียงพอต่อไปสำหรับภัยที่คืบคลานมา จากวิกฤตการณ์รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสิบสอง มีส่วนทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงส่ง พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ พระราชโอรส ให้ไปศึกษาการทหารเรืออย่างประเทศอังกฤษ และเมื่อทรงสำเร็จการศึกษา ทรงกลับมาพัฒนากองทัพเรือ ด้วยทรงปรับปรุงโรงเรียนนายเรือขึ้นใหม่ให้มีความเป็นสากล ปรากฏผลการเปลี่ยนแปลงเป็นที่ประจักษ์ อันถือได้ว่า มีรากของต้นไม้ใหญ่ของการทหารเรือที่หยั่งลง วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เรา จุฬาลงกรณ์ ปร ได้มาเปิดโรงเรียนนี้ มีความปลื้มใจ ซึ่งได้เห็นการทหารเรือ มีรากหยั่งลงแล้ว จะเป็นที่มั่นสืบไปในภายหน้า เหล่าทหารเรือจึงได้ถือเอาวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เป็น วันกองทัพเรือสืบมา จวบจนปัจจุบัน กิจการทหารเรือพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากพื้นฐานอันทรงคุณค่า กองทัพเรือ คงดำรงมั่นในการพิทักษ์รักษาสถาบันสืบมา ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เรือกระเชียงหล่อหลอมคนไปกับสายน้ำและคลื่นลม ความพร้อมเพรียง ความอดทน ความเสียสละ และจิตใจที่เป็นหนึ่งเดียว ล้วนคือพื้นฐานสำคัญของความศรัทธาและความสามัคคี สู่เป้าหมายที่เหล่าทหารเรือยึดมั่น เรือรบหนึ่งลำมีกำลังพลทำหน้าที่แตกต่างกัน ผู้บังคับการเรือที่ต้องผ่านบททดสอบจนมั่นใจ อาจถูกกำหนดไว้ว่า คือหัวใจสำคัญ แต่ความหลากหลายของหน้าที่คือหนึ่งเดียวกัน ที่เป็นพลัง พาเรือในราชนาวีนี้ออกทำหน้าที่
การจับสถานีออกเรือ
ออกเรือเดินหน้าสู้ทะเลไกล
ต่างคนต่างหน้าที่ขับเคลื่อนเรือในราชนาวีของเรา
กำลังทางเรือ คือกำลังรบของกองทัพเรือ ความหลากหลายในทุกมิติของกำลังทางเรือ คือกำลังที่จะเป็นหลักประกันแห่งความมั่นคง และป้องกันผลประโยชน์ของชาติทางทะเล
หัวใจของความสำเร็จคือทีม
ขอรับการสนับสนุนจากนภา มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งนายถูกยิงที่ขา ที่พิกัด สี่สิบเจ็ด ทิวคิว
นักทำลายใต้น้ำจู่โจม คือกำลังรบพิเศษทางเรือที่เรียกพวกเขาว่า navy ซีล ปฏิบัติการด้วยหัวใจเดียวกัน เพื่อภารกิจที่พวกเขาได้รับมอบหมาย
From the Sea เมื่อมีภัยพิบัติ
ภัยพิบัติในทะเลและฝั่ง กับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ด้วยกำลังพลและยุทโธปกรณ์ คือการปฏิบัติการที่อาจต้องอาศัยความพร้อมจากทะเล ซึ่งหลายส่วนของกองทัพเรือ มีการประสานสอดคล้องเป็นพลังสำคัญ นำความช่วยเหลือสู่ฝั่ง พายุฝนพามวลน้ำมาอีกครา แม่น้ำรับน้ำเต็มตลอดทั้งลำน้ำ กำลังจะเกิดภาวะน้ำท่วมขัง ชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจ เรือผลักดันน้ำกองทัพเรือ นำเรือออกผลักดันน้ำ พลังและความพร้อมเพรียงนี้ช่วยเร่งนำมวลน้ำออกสู่ทะเล และในยามที่ภัยคุกคามจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลก และกำลังเริ่มต้นกระทบคนไทย ทหารเรือ คือทีมงานที่ได้รับมอบหมาย ให้เข้าเผชิญกับภัยคุกคามนี้ การดำเนินการ State Quarantine แห่งแรกของไทย ด้วยการนำทุกหน่วยงานของกองทัพเรือที่เกี่ยวข้อง มารับมือ ด้วยความเป็นทีมที่ลงตัวอย่างมีพลัง จนสามารถรับมือได้อย่างสำเร็จลุล่วง
สติ สปิริต สามัคคี คือจิตวิญญาณงานช่าง
ภารกิจซ่อมสร้างเรือของทหารเรือ ที่พึ่งพาตนเอง สะท้อนภาพความพร้อมในการหลอมรวมวิญญาณช่าง ที่พร้อมรับมือกับการดูแลเรือทุกลำในราชนาวี
ธงราชนาวีโบกสะบัด ตลอดลำน้ำ รับมือภัยคุกคามที่มาถึง
กระบวนการค้ายาเสพติดนะครับแต่ลำเลียงนะครับยาเสพติดล็อตใหญ่นะครับตัดข้ามลำน้ำนะครับมายังบ้านท่าดอกแก้วตรงจุดนี้นะครับ
ตลอดลำแม่น้ำโขงที่ทอดยาวจากเหนือสุดลงมา ชุดปฏิบัติการและเรือปฏิบัติการในลำน้ำจาก หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง ออกปฏิบัติการ ด้วยหัวใจ ที่หลอมเป็นหนึ่งเดียวกัน รับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบอย่างไม่ย่อท้อ
อัลฟาปฏิบัติภารกิจเรียบร้อยขออนุญาตถอนตัวบริเวณพิกัดเอ็กโคหนึ่งเปลี่ยน
ทราบรับอัลฟาที่เอ็กโคหนึ่ง
สัญญาณถอนตัวควันสีขาวเปลี่ยน
ทราบสัญญาณถอนตัวควันสีขาว
สันติสุขที่ปลายด้ามขวาน คือความปรารถนาเดียวกัน ที่เหล่าราชนาวี จากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้กองทัพเรือส่งต่อให้พี่น้องประชาชน
เดี๋ยวมันจะมีพวกถุงยางชีพถุงต่างๆก็เดี๋ยวได้ประสานกันมาเผื่อว่าพวกนั้นเหมือนเป็นขวัญและกำลังใจให้ให้ให้กับชาวบ้านเล็กๆน้อยๆ
นักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์แต่วันนี้ผมก็พวกผมก็จะมอบทุนการศึกษาให้ตามโรงเรียนต่างๆ
ตั้งใจเรียนนะครับและก็ หาความรู้ต่างๆเพื่อโตขึ้นไปแล้วนะครับจะได้เป็นพลเมืองที่ดีเพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะครับ
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปอีกนานสักเท่าใด หัวใจทุกดวง ที่ร่วมทำหน้าที่นี้ ยังคงตั้งมั่น ด้วยจิตใจที่มั่นคง ที่จะสร้างสันติสุขให้สำเร็จ
เชือกเรือยากที่จะหาเบตเพียงลำพัง
เชือกเรือ ถูกฮาเบตอย่างสุดกำลัง ด้วยพลประจำเรือหลายนายอย่างพร้อมเพรียงกัน คุณค่า และความหมาย คือคำตอบที่พวกเขาได้รับ
ทหารเรือมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะอยู่หลายประการนะครับ เนื่องจากเราต้องทำงานอยู่ในทะเลหรือเกี่ยวเนื่องกับทะเล ซึ่งการทำงานนั้น อาจจะไม่คุ้นตากับพี่น้องประชาชนมากนัก อย่างไรก็ตามเอกลักษณ์ของทหารเรือ ที่เป็นสิ่งสำคัญก็คือ งานของเรานั้นจะต้องมีการทำงานกันเป็นทีม กองทัพเรือก็ยังมีความจำเป็นในด้านยุทธการ ที่มีความสำคัญอยู่ เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงของประเทศทางทะเล ด้วยปัจจัยและข้อจำกัดต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา ทางกองทัพเรือได้ตระหนักดีถึงความจำเป็นด้านอื่นๆของประเทศ ซึ่งกองทัพเรือก็จะทำหน้าที่ภายใต้ข้อจำกัดนั้นอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยพลังสามัคคี พลังราชนาวี ที่ส่งมอบคุณค่าให้กับพี่น้องประชาชนตลอดไป
ทหารเรือไทย ได้รับการเปรียบเทียบว่าเป็นเช่นดอกประดู่ที่งดงาม บานและโรยพร้อมกัน แต่ยังมีความเป็นจริงอีกคือปรัชญาที่แฝงอยู่ว่า การเป็นดอกประดู่นั้นลำพังเพียงดอกเดียว ไม่สามารถแสดงถึงความงดงามและแข็งแกร่งได้มากพอ ความงดงามและแข็งแกร่งของดอกประดู่นั้น จะต้องเป็นดอกประดู่ที่อยู่รวมกันเป็นช่อหรือทั้งต้นนั่นเอง เรื่องราวของเหล่าทหารเรือที่ได้บอกเล่ามาทั้งหมดนี้ ล้วนมาจาก พลังสามัคคี พลังราชนาวี เพื่อเป็น กองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่น และภาคภูมิใจ ส่งมอบคุณค่า ไปยังพี่น้องประชาชน และประเทศชาติอันเป็นที่รักของพวกเรา คนไทยทุกคนตลอดไป